รับทุกท่านนะคะ ต้องการชมบ้านและที่ดินที่จังหวัดใดคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอนำเสนอเป็นที่จังหวัดสระบุรีก่อนค่ะ บ้านพร้อมที่ดินขนาด 100 ตารางวานะคะ อยู่ใกล้กับวัดพระพุทธฉายจังหวัดสระบุรี ใกล้กับทางด่วนบางปะอินนครราชสีมา ใกล้แยกศาลแขวงเปิดใหม่ของจังหวัดสระบุรีนะคะ 100 ตารางวาพร้อมบ้านมือสองตั้งอยู่ในชุมชนด้านหน้าติดถนนคอนกรีตค่ะ ทางเข้าออกสะดวกสบายห่างจากถนนบายพาสกรุงเทพสระบุรีเพียงแค่ 500 เมตรเท่านั้นนะคะ พิกัดตั้งอยู่ที่ตำบลหนองปลาไหล อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีค่ะ ราคาแปลงนี้นะคะ 1 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ พื้นที่ตั้ง 100 ตารางวานะคะ ราคานี้ถือว่าไม่แรงนะคะ ท่านใดสนใจค่ะ สามารถติดต่อนัดชมกันได้นะคะ โทรคุยนัดหมายล่วงหน้าได้เลยค่ะ ผ่านช่องทางการติดต่อใต้คลิปสำหรับวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อน ไว้มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ